นะครับ เทคโนโลยีนะครับธาตุพนมนะตอนนี้นะ เป็นการโชว์นะของนักศึกษานะครับจากวิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีธาตุพนมนะยังไงตอนนี้นะครับก็ขอความร่วมมือด้วยละกันนะครับเพื่อความสะดวกนะของผู้ เล่นนะฮะแล้วก็ ด้วยความปลอดภัยนะฮะยังไงก็ให้ห่างนะฮะโดยเฉพาะจากเส้นนะฮะที่ทางวิทยาลัยนะครับกั้นไว้นะยังไงขอความร่วมมือด้วยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ ยังไงก็ขอความร่วมมือนะสำหรับผู้ที่สัญจรเดินผ่านมาผ่านมานะฮะตอนนี้นะครับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีธาตุพนมนะครับได้ทำการแสดงนะควงกระบองไฟนะครับแล้วก็จะพ่นไฟนะฮะสำหรับ ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีธาตุพนมของเรานะครับได้ทำการแสดงนะครับการควงกระบองไฟนะฮะยังไงก็ ขอเนี่ยอภัยในความไม่สะดวกนะแต่ยังไงนะฮะตอนนี้ก็ กำลังทำการแสดงนะควงกระบองไฟจากนักศึกษานะวิทยาลัยเทคโนโลยีธาตุพนมนะครับ